อันนี้กล้องแคฟล่านะครับ เป็นกล้องสองระบบนะครับ เป็นแบบ AHD แล้วก็เป็น CVBS นะครับ ในตัวสามารถปรับกล้องถอยได้นะครับ ก็คืออันนี้
มีตัวปรับ
โดยการใช้เสียบเป็น USB นะครับ ไม่ต้องเดินสายไฟทิกเข้ามานะครับ ตัวนี้สามารถพอพลิกปุ๊บตัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเดินสายไฟถอยเสียบ USB อย่างเดียวนะครับ
หมายถึงว่า
อันนี้เป็น AHD นะครับ กล้องมันเป็นสองระบบได้นะครับ พอปรับปุ๊บ อันนี้เป็นพาวนะครับ กล้องสองระบบในตัวเดียว สามารถปรับได้นะครับ
หมายถึงกล้องหลังใช่ไหม
ใช่กล้องหลังเป็นสองระบบนะครับ เครื่องที่ตัวไหนไม่รองรับก็สามารถใช้ได้
อ๋อแต่จอพี่ไม่ต้องตั้งค่าใช่ไหม
ตัวนี้เป็นจอของอัลฟานะครับไม่ต้องตั้งค่า เป็นปรับ auto นะครับ อันนี้วิธีการก็คือลงโปรแกรมนะครับ ไปที่จัดการไฟล์ โปรแกรมจะชื่อนี้นะครับ AV Car DVR นะครับ นี่ครับ แล้วก็ติดตั้ง ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นกล้องหลังกับกล้องนะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้า ครับกล้องหน้ากล้องหลัง นี่กล้องหลังนะครับ อันนี้คือกล้อง
แอปอยู่ไหนเนี่ย
นะครับ แอปนะครับจะชื่อ High Definition Record ครับ
โอเค เอาพี่เนยมันเป็นกล้องหลังอย่างเดียวเลยปะ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่ากล้องหลังเอาเข้าเกียร์ถอยแล้วตัด
ใช่ก็คือเราแค่เสียบ USB ก็คือมันสามารถตัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเดินสายทิก ไม่ต้องเดินสายทิกนะครับตอนนี้ ก็คือเราแค่เสียบ USB อย่างเดียว
เข้าเกียร์ถอยตัดเลยเหรอ
เข้าเสียบสายกัดตัดเลยครับตอนนี้กล้อง
อ๋อแต่ไม่ต้องต่อไฟถอย
ไม่ต้องเดินออกไปทิกมา
ไม่ต้องเดินสายสีแดง
ใช่ไม่ต้องเดินทิกมา
อ๋อโอเคค่ะ